ห้าสิบจุดหก
จุดห้านี่ไง เมื่อกี้จุดหนึ่งใช่ไหมก็เป็นสี่ขีด
ไม่ใช่เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด
อ่า ก็
เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด
อ่า เพิ่ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด
เมื่อกี้ห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เหลือห้าสิบ
เอ้า ห้าสิบจุดแปดเมื่อกี้ห้าสิบจุดเท่าไหร่
ศาสนวิเทศ วิเทศหรือวิเศษ
วิเศษ
วิเศษ
วิเทศ
วิเทศ
สัตนวิเทศ
พี่กบ
กบ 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 พลอยแพ้ว
พลอยแผ้วแต่เขาไม่ใช้
สุชดาดีกว่า
เขาเขาก็คงรู้สึกว่าโอ้ยพลอยพลอยเพลยเพลยไม่เอาถ้าตั้งให้เขาว่าดินเดินเขาคงชอบ อืม
เฮ้ย ก็เป็นคนจริตเหมือนกัน
อ่าเขาจะเขาก็เจ้าเจ้าเจ้าปัญญาอยู่
เจ้าปัญญา
เออถ้าไปตั้งไว้พลอยเพลยเขาคงว่า
เจ้าปัญญานี่ใกล้ๆกับเจ้าปัญหาหรือเปล่า
พลอยแผ้ว ดินดินแผ้วเขาคงจะชอบ มันมีพริกทอดกรอบมาจากประเทศจีนได้ยังไง
ไม่ของไทยนี่แหละ กินพริกทอด เดี๋ยวผมให้ดูพริกทอดกรอบ
ตลก
เรากินมาตั้งนานในขึ้นศาลาก็มี
เราพูด เหรอ
เขาขายเนี่ยวางในไอ้เนี่ยค่ะเซเว่น
เนอะ
ของไทยเรานี่แหละ
พวกเราอ่ะชอบ มันจะเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนพริกเผาที่เอามาปรุงรสจน
นี่ไง นี่ไง
เหมือนขนม
เอาพริกเผาเอาเอาพริกหยวกเหรอ
นี่ แพงด้วยฮะเนี่ย
เหมือนขนมกินเล่นเลยอะ
ร้อยกว่าบาทเนี่ย แปดสิบเก้าบาท
เอาพริกหยวกเหรอ
ไม่ใช่พริก พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแดงๆเถือกๆเลยฮะเนี่ย
แดงแดง
โอ้โห
ฮะ
พริกชี้ฟ้าแดงๆถึกๆเลยเหลือทอดอ่ะ
ครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
โอ้โห
เขาใส่บรรจุภัณฑ์ขายอะ
ใส่กระป๋องขายกันเลย
ครับ
ทอดให้ อย่างสวยเลยนะอย่าให้แดงอย่างเก่าเลยนะ
ไม่เขาทำไม่เป็นเม็ดนะคะใช่
แล้วก็ไม่เผ็ดนะฮะ เหมือนไอสารความเผ็ดมันถูกทำลายไป มันก็เลยมีแต่กลิ่น คนก็กินปรุงรสปรุงแต่งเป็นรสต่างๆให้มัน อันเตเบิกบานฝากว่า พระกุณฑทานะเนี่ยเลิศกว่าภิกษุผู้รับสลากก่อน บอกว่าตัวเองเป็นอรหันต์ที่พระท่านพูดหมายถึงเนี่ย พระกุณฑทานะ
ก็ถูกแล้วไง
อ่าถูกแล้ว ส่วนพระปิลินทวัชชะเลิศกว่าภิกษุผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลายเรียกว่าภิกษุคนถอยเนี่ยที่เรียกคนคนถอย เพราะเป็นพราหมณ์มหาราชาติเนี่ย
เอ่อเราไม่ค่อยได้พูดคนถอยนี่เราพูดถึง
ครับ
สลากที่เราอธิบายไป
รับสลากก่อนเนี่ย
สลากก่อนก็คือว่า
กุณฑทานะ
คุณ
ที่บอกว่าตัวเองเป็นอรหันต์และคนไม่เชื่อ
อ่าแกเป็น เจ้านายเป็นพระเป็นกษัตริย์เป็นเชื้อกษัตริย์มาเก่านาน
คนถอยคือ
เอ๊ะคนถอยสิ
ไม่ไม่คนถอยนี่อีกคนหนึ่งปิลินทวัชฉะเนี่ย ชอบเรียกคนอื่นว่าคนถอย พระวัสละนี่เป็นเป็นพราหมณ์มาห้าร้อยชาติเนี่ยเป็นคนเป็น เจ้านายเนี่ย ส่วนกุณฑทานะเนี่ย เป็นผู้รับสลากก่อน แต่ว่าที่ไม่เชื่อที่พระอานนท์ไม่เชื่อเนี่ยคือพระกุณฑ
คุณทฐานะ
ทานะเนี่ย
ที่พระอนุไม่เชื่อที่คุณทฐานะ บุญดานะบุญดานะ
ดนะดนะ
บุญดานะ
อ๋อท่านเคย เคยเห็นพุทธเจ้าองค์ก่อนเนี่ย ตั้งภิกษุผู้เป็นเลิศจับฉลากก่อนท่านเลยจะเอาบ้างอยากเป็น <laughs> ตั้งจิตว่า แปลกเนาะแต่นี้ก็อยากเป็นพระที่ถูกให้จับฉลากก่อนนะ ตลกดี อ๋อ องค์เนี้ยที่ผู้หญิงเนี่ยตามท่านไปเป็นเงาเนี่ย ท่านไม่ได้มีผู้หญิงหรอกแต่ว่า
วิบาก
วิบากท่านน่ะทำให้คนเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยตามท่านไปในทุกที่เลย
อ่ามีของดีมาครับ มีของดีมีของดีนี่เพิ่งมาให้ตะกี้นี่เองครับ สดสดร้อนร้อนร้อนเผาเลยเนี่ย
โอ้โห
ด้านเมฆมาอีกแล้วด้านเมฆ
มาจาก มาจากด้านเมฆนะเนี่ย แหกคุกสิบชั้นเลย โอ้โห แหกคุกสิบชั้นด้วยสัญญา
โอ้โหมาแล้ว
หายมาแล้วขวดนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยขวดน้อยขวดใหญ่มาอีกแล้ว ตายเป็นตาย
ตลก
ไม่ไปเดินเหรอครับวันนี้
ฮะ
ไม่ไปเดินเหรอครับ
เดินก็ได้ ไม่ได้ไปเดิน หลายวันแล้วเนาะ โยคะหลายวันแล้ว สัตว์โลกทุกชนิดรวมถึงสัตว์ประเสริฐที่ชื่อว่ามนุษย์ เกิดเป็นชีวิตดำเนินไปด้วยความไม่รู้ อยู่ในวงวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นปฏิจจสมุปบาท เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้กัน ต่อเนื่องกันไปคือ หนึ่ง สัตว์ทั้งปวงเป็นผู้มีอาหารเป็นที่ตั้ง เมื่อสัตว์เกิดมามีอาหารเป็นที่เป็นที่เป็นสิ่งอาศัย ไม่มีอาหารก็ตั้งอยู่ไม่ได้ แสดงถึงชีวิตไม่เที่ยง ต้องอาศัยอาหารเป็นเหตุเป็นองค์ประกอบ จึงสามารถตั้งอยู่ได้ และชีวิตประกอบด้วยอะไร สอง นามหนึ่งรูปหนึ่ง ชีวิตต้องมีนามกับรูปเป็นองค์ประกอบ จึง ชีวิต จึงชื่อว่า นามกับรูปเป็นองค์ประกอบจึงชื่อว่ามีชีวิต และมีอะไรเป็นเครื่องแสดงความมีชีวิต มีสาม คือมีเวทนาสาม ความรู้สึกมีสาม สามอย่างคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา และเวทนาสามนี้เกิดมาจากอะไร สี่ อาหารสี่ อ๋อนี่ไล่ อาหารเป็นหนึ่งนามรูป และนามรูปสอง แล้วก็เวทนาสามอาหารสี่ อาหารสี่ความรู้สึกเกิดขึ้นได้จากสี่อย่างนี้เกิดจากการกินอาหาร นะกวลิงกราหาร ก็เกิดเป็นกามคุณห้า สี่จุดสอง เกิดจากการกระทบกระทบผัสสะ ภาษาอาหารเกิดเวทนาสาม สาม สี่จุดสาม เกิดจากการมีเจตนามุ่งหมาย มโนเจตนาหารเกิดเกิดตัณหาสาม ว่าจะอธิบายอยู่นะนี่ที่เขาพูดเนี่ยว่าจะอธิบายรายละเอียดพวกนี้ มันเสาะซ้อนมันขยายมันมันชัดเจนน่ะ แต่มันยังไม่ได้ขยายกัน ทุกอย่างเป็นก็ ปฏิจจสมุปบาทเป็นอิทัปปัจจยตาอย่างนี้ทั้งนั้นนะ สี่จุดสี่ เกิดจากการมีเวทนามีสัญญามีสังขาร เกิดจากวิญญาณาหาร วิญญาณนี่ก็มีเจตสิกสาม เจตสิกเวทนาสัญญาสังขาร มีรูปหนึ่งเวทนาสามวิญญาณ วิญญาณต้องมีรูปมีนามด้วย วิญญาณไม่มีรูปมีนามก็เป็นวิญญาณของ ภิกษุสาติ
ต้องลอย
วิญญาณล่องลอยวิลาวิญญาณมีแต่ไส้ลอยไป
กระสือ
กระสือ เกิดจากการมีเวทนามีสัญญามีสังขาร เกิดนามรูป เกิด วิญญาณอาหาร สามสามนี่ต้องอาศัยถ้าอาศัยกันและกันเวทนาสัญญาสังขารอาศัยกันและกันสามเศร้าเนี่ย จะเกิดนามรูป สังขารก็คือการปรุงแต่งปรุงแต่งกับเวทนาสัญญาปรุงแต่งกัน กำหนดรู้เวทนากับสัญญาสองตัวเป็นตัวงานที่สำคัญที่สุดเลย ตัวเวทนาเป็น static ตัวสัญญาเป็น dynamic
งานคู่กัน
อ่า ตัวเวทนาเป็น static เกิดมาแล้วถ้ายึดมั่นถือมั่นเวทนาตัวไหนอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นก็เสร็จ
สัญญา
เวทนาสุขติดสุขเวทนาทุกข์ติดทุกข์พวกติดทุกข์ในพวกซาดิส
สัญญา มันก็สั่งสมเป็นสัญญาที่มีอุปทาน
เขามี พระพุทธเจ้าท่านแยกไปจบเป็นสองอย่างคือคิทธาสิกะ คิทธาปโทสิกะกับ
มโน
มโนปโทสิกะคิทธาปโทสิกะกับพวก พวก พวกพวกสุขนิยม มโนปโทสิกะ กับพวกจิตนิยม สุขนิยมกับจิตนิยม
จิตนิยมที่พวก
มโนปโทสิกะกับจิตนิยม
พวกทรมาน ตัวเอง
อ่าพวกทรมานตัวเองเราไม่รู้จักจิต ไม่รู้จักจิตไม่รู้จักวิญญาณพวกเชนเนี่ยพวกจิตนิยม
พวกที่นั่งหลับตาก็เป็น
จิตนิยม
จิตนิยม
พวกนั่งหลับตาก็จิตนิยม พวกเชนนี่ตัวจิตนิยมตัวร้ายเลย นานโอ้โหพวกนี้จมยิ่งกว่า อาราธนาบทอุทกดาบส พวกนี้จมอยู่ในความทรมานของเขาอยู่งั้นนะ
มีความอะไรเห็นความทุกข์ไอ้สุขไอ้ทุกข์เป็นสุข
เห็นความทุกข์เห็นความว่า ถอนนะผมนี่ถอนทุกเส้นเลยนะ
มัน มันทำให้ความรู้สึกตัวเอง
เลือดโซมเลยนะไม่ใช้มีกงมีโกนก็ไม่ใช้ถอนด้วยมือ
ทนนะครับมันทนยังไง
โอ้โหอดทนจนเราเกินที่จะคิดได้เลยว่าเขาทนจริงๆครับ
จนจนมันเปลี่ยนความอะไรความทิฏฐิว่าไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันสบายมันดี
เออเป็นการสนุกเลยเป็นการสบายทนจนกระทั่งเขาถอน
มัน
กลายเป็นพวกพวกซาดิส
ถอนเป็นเสร็จ พวกมาโซคิส
มาโซคิสไปเลย
มาโซคิส
ไม่ใช่ไม่ใช่ซาดิส
ก็ใช่ครับ
มันกลับกันไปเลย
อ่ามาโซคิสเลย
ชอบความเจ็บ
อ่าเป็นมาโซคิสเลย พวกเชนเนี่ยเป็นพวกมาโซคิสเป็นพวกทรมานตน เป็นพวกเขย่งเก่งกอย
ส่งเลย
พวกอะไรอะไรโอ้โหทุกอย่างยิ่งทำยิ่งมันยิ่งสนุก
ยิ่งทำยิ่งมันยิ่งทำ
กดเพดานดิ้นกดเพดานดัน อะไรเงี้ย ทุกอย่างอ่ะ เขาไม่ทำใครนะ
<laughs>
เขาทำแต่ตัวเขาเอง
ทรมานตัวเองเฉย
ทรมานตัวเองเขาไม่ทำใคร เขาทำทำร้ายตัวเองอย่างเดียว เมื่อเกิดเวทนาโดยลักษณะสี่ สี่อย่างดังกล่าวแล้วเกิดอะไรต่อไปนี่ โอ้โหนี่แหกคุกสิบชั้นนะเนี่ย โดยสัญญา โอ้โห ว่าเกิดสงสัยกำลังสนุกเนี่ย
มีตั้งชื่อ ตั้งตั้งชื่อแต่ละอย่างมายังกับหนังจีนหนังดูหนังมากไป
ใช่นี่นี่คนนี้ถ้าเผื่อว่า
เวทนาดอกเดียวปิดวิญญาณ
เนี่ยเป็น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 พวกเอ่อ
ผู้กำกับ หนังใสจะดี
โอ้จัดจัดจัดชัดยอดเลยอ่าเป็นพวกเอ่อไอ้นั่นไงเป็นพวกอ่า
เขียนเขียนบท ครีเอทีฟเขียนบท
อ่า
ผู้กำกับ
นะเป็นผู้เขียนบทเขียนบทเป็นผู้
Copy Director
อ่าไม่ใช่ copy เป็นพวก creative creative
Creative Director เลย
เป็นพวก creative อ่าเขาใช้นามแฝงเขาว่าธรรมาวิจัยนะ
อ๋อ
<laughs> วินี่
ทอทหารสระอำ
ส่งมาอีกแล้วเหรอคะ
แล้วก็มอมาสระอา
อ่า
วอวิและสระไอไม่มวนจอใจ
แวน
ธรรมาวิจัย
อ่าทำให้ใจมัน
นี่ <laughs> เอาถึงขนาดนั้นเลยเล่นเรียกว่าเล่นกัน
เล่นคำ
<laughs> ภาษาด้วยทุกรูปแบบ
ทุกทุกทุกเหลี่ยมทั้งภาษาทั้งตัวสภาวะด้วยว่าถ้าจะใช้ภาษานี้จะทำไม
อืม
ธรรมาวิจัยอ่ะ อ่า อ่า ใช้ภาษานี้ทำไมอะไรเงี้ย คืออยู่เหนือภาษาอยู่เหนือสภาวะแล้วเนี่ยเป็นพวกที่เรียกว่าเป็นพวกแอดริบ เป็นพวกนอกกรอบ เป็นพวกนอก เพื่อนเข้าไป ตามเมโลดี้ตามคอร์ดตามอะไรเลยนะตามโน้ต ไอ้เจ้านี่ไปนอกโคดนอก <laughs> แต่ต้องกลับเข้ามาให้หมู่ได้นะถ้ากลับไม่ได้ก็หมายความว่า
บ้าไปเลย
<laughs> ให้เข้าป่าเลย
เหมือนเหมือนพวกวงแจ๊สเลย
เขาเรียก ad-lib มา
เหมือนพวกวงแจ๊สอะเล่นกันโอ้โหมั่วมากเลย
นั่นแหละพวกแจ๊สเนี่ยพวกแจ๊สนี่ชอบ
ไหลกันไป
ad-lib เรียกว่ามัน ออกไปข้างนอก ออกจากหมู่ไปหน่อย เป็นพวก อาตมาชอบทำ ad-lib เข้าหมู่ให้ได้นะเข้าไม่ได้ก็ เรียกว่ากลายเป็นแพะแกะตัวถูกทิ้งเลย
มันทำให้หมู่วงวงเสียไปเลย
<laughs> ไม่ใช่วงเสียตัวเองหลุดจากหมู่ไป
ตัวเองหลุดจากวงไปเลย
อุปทานขันธ์ห้าทีนี้มาถึงขันธ์ห้าเลย เกิดความยึดถือในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณยึดเหนี่ยวยึดเอาถือเอาไม่ปล่อยไม่วางในอาหารสี่นั้น ในอาหารสี่ไม่ไม่ปล่อยวางในอาหารสี่ และอุปทานขันธ์ห้านี้เกิดได้อย่าง เกิดได้อย่างไร หก อายตนะภายในหกนี่อุปทานขันธ์ห้ามันจะมาเกิดตรงนี้ เกิดได้อย่างไร ซึ่งอุปทานขันธ์ห้านี้เข้ามาในชีวิต เมื่อมีมีการกินอยู่หลับนอนสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับกายภายนอกเป็นปกติ เข้าสู่ภายใน ผ่านอายตนะภายในหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เกิดอุปทานขันธ์ห้าผ่านหกช่องทวารทางนี้ เมื่อเข้าสู่อายตนะภายในหก แล้วเกิด อะไรต่อไปนอมันจะเข้ามา อายตนะเป็นทางผ่าน มาทางผ่านอายตนะเป็นทางผ่าน ก็วิญญาณทิฏฐิเจ็ดนี่มาเข้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดเลยที่จริงพระเจ้าท่านบอกไว้หมดแล้วเนี่ย เอามาจากพระเจ้า
เอามาเรียบเรียง
อะไรอันหนึ่งคืออะไรหนึ่งคืออาหารสองคือนามรูปสามคือ เวทนาอะไรเนี่ยท่านท่านท่าน ไว้หมดแล้วแต่เขาเอามาขยายให้เขาเข้าใจก็เริ่มเข้าใจก็เลยมาชี้
เอามาร้อยกัน
มามาร้อยให้ฟัง
ร้อยมาลัย
วิญญาณที่ติเจ็ดเกิดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเป็นองค์รวม ของอัตตา ของอัตถะอัตภาพ อัตถะนั้นไม่ใช่อัตตะ องค์รวมของอัตภาพที่ยังลงเจ็ดลักษณะ เป็นวินิบาต เป็นสัตว์อบาย นะเป็นสัตว์วินิบาตเป็นสัตว์อบายเป็นเทพเป็นพรหม ตามลักษณะของกายและสัญญาตามลักษณะของกายและสัญญาที่ต่างกันหรือเหมือนกัน เมื่อวิญญาณหยั่งลงแล้วเกิดอะไรต่อไป เอกอะไรต่ออีก แปดโลกธรรมแปด วิญญาณหยั่งลงความหลงก็เกิดขึ้น วิญญาณ หยั่งลงความหลงก็เกิดขึ้นมาเก็บ ข้าวสาลีกินนะ <laughs> เสร็จแล้วหนักเข้าก็เอาไปกักตุน
กักตุน
จะแล้วก็แย่งกัน
แย่งชิง
แย่งกันแล้วก็ฆ่ากัน วิญญาณหยั่งลงความหลงก็เกิดขึ้นหลงในลาภยศสรรเสริญสุข และก็จะมีลาภเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์แล้วจะเกิดอะไรต่อไปอีกเกิดสัตตวาสเก้า ออกจากโลกธรรมแปดไม่ได้ ก็จะกลายเป็นสัตว์เก้าชั้นเก้าลักษณะ เป็นที่อยู่ของสัตว์จากหยาบสุดไปละเอียดสุด ชื่อว่าสัตวาสเก้า และจากนั้นจะเกิดอะไรอีกต่อไปอีก อันนี้มาจากมหามหาปัญหาสูตร มหาปัญหาสูตรข้อที่หนึ่ง พระไตรปิฎกยี่สิบสี่เล่มยี่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด นะ สัตวาสเก้านอกจากโลกธรรมแปดไม่ได้ไม่ได้ ออกจากโลกธรรมแปดไม่ได้สัตวาสเก้าเนี่ย คือสัตว์ที่ออกจากโลกธรรมแปดไม่ได้ก็จะกลายเป็นสัตว์เก้าชั้นเก้าลักษณะเป็นที่อยู่ของสัตว์จากหยาบสุดไปละเอียดสุด ชื่อว่าสัตวาสเก้า และจากนั้นจะเกิดอะไรอีก สิบ อกุศลกรรมบทสิบ สัตวาสเก้าอย่างนั้น กระทำกรรมอยู่สิบอย่าง อกุศลกรรมนะอกุศลกรรมบทสิบ จะทำกรรมอยู่สิบอย่างเป็นการกระทำที่ไม่สัมมาไม่ถูกต้องไม่ดีก็จะวน ไปเป็นอาหารให้คนหนึ่งโอ้โหที่นี่วนมาคนหนึ่งเลย เริ่มต้นรอบกลับมาใหม่ เป็นวงวน วัตเตว่าวงเล็บวัตตะอยู่ดังนี้เป็นลิงแก้แหไม่ออกไม่ แก้แหไม่ออกไม่จบไม่เสร็จเป็นคุกที่ขังสัตว์ให้หลงวนอยู่ในวัฏสงสาร จนกว่าจะได้มาพบสัตบุรุษ มาฟังสัจธรรมเกิดลักษณะก็เกิดอัญญะ เกิดอัญญะจนมีอัญญาจึงจะแหกคุกสิบชั้นนี้ออกมาได้ อ้างอิงมหาปัญหาสูตรที่หนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด อ้าวเก่งดีเอาง่ายขึ้นเยอะเอามาไว้อ่านให้ให้ชาววัดให้ชาวอโศกฟัง ให้ชาวที่สนใจชาวอโศกฟัง อ่าเริ่มต้นมาแล้วภาระ
ข้างหลังก่อน
มีน้ำฉี่
ฉี่
อ้าย สัมภาระวิบากเอ่ย นี่นะ
น้ำฉี่ก่อนครับ น้ำฉี่ไม่เท่าไหร่มั้งฉี่
ผิดผิดคิว
น้ำฉี่แค่
ผิดคิวไม่ได้ นี่อีกมีขี้แมวอีก
ขี้แมว
ขี้แมวขี้จิ้งจก เออ นี่ขี้แมว นี่ขี้จิ้งจก เออ อ้าวไปถึงไหนแล้วบ้านเมืองไม่เปิดดูบ้านเมืองเขาเลย